สวัสดีครับ มีน้องคนหนึ่งส่งข้อความมาหาผม และนี่คือสาเหตุที่ทำไมคุณไม่ควรเล่น Forsaken ตอนตีสองโอเคครับ ตอนนี้แขกรับเชิญก็มาถึงแล้ว โผล่มาเลยน้อง
โอเค ผม ผมมาแล้ว สิ่งที่ผมกำลังจะเล่าต่อจากนี้ก็คือเป็นเอ่อเป็นประสบการณ์ของผมตอนเล่น Forsaken ตอนตีสามแล้วมันแปลกมาก
เล่ามาเลยน้อง
มีอยู่วันหนึ่งผมเล่น Forsaken จนถึงตีสาม ผมจำเหตุการณ์นั้นได้อย่างชัดเจน ตอนนั้นผมเล่นอยู่ในด่าน Pirate Bay แต่มันต่างออกไป ตอนนั้นมี killer เป็น slasher แต่ตอนนั้นมันต่างออกไป เพราะว่ามันตัวเหมือน Minecraft มีหัวฟักทองสีขาว ผมมั่นใจว่าใน shop ไม่มี skin นั้น
แม่มา whitepumpkin ต้องทำ achievement ถึงจะได้ไอ้โง่ เฮ้ย ใจเย็นน้อง
พี่ด่าผมทำไมอ่ะ หลังจากจบตา killer ตานั้นไม่ได้เดินมาหาผม และพิมพ์แชทภาษาจีน พอผมลองเอามันไปแปล มันแปลว่า ผู้ที่อ่านบทความนี้เป็นเกย์ซึ่งนั่นทำให้ผมโกรธมาก ผมจึงย้ายไปเล่นเซิร์ฟส่วนตัว แต่ปรากฏว่ามันเข้าตามมาในเซิร์ฟส่วนตัวได้ด้วย หลังจากนั้นมันก็ได้พูดว่า
ฉันรู้ว่าตอนนี้แกอยู่ที่ไหน
ไม่เชื่อ ไหนลองบอกมาดิ
ตอนนี้แกอยู่ที่บ้าน
เนื่องจากว่ามันรู้ว่าผมอยู่ที่บ้าน ผมจึงโกรธมากๆ ผมเลยด่าพ่อมัน หลังจากนั้นผมโดนเตะออกจากเกม หลังจากนั้นผมโดนแบนสามวัน เป็นไงพี่เรื่องราวผมเท่ป่ะ
น้อง เบียวไม่พอปัญญาอ่อนด้วยโง่